ไอ้เฉิงระวัง
คุณไม่ต้องดีต่อฉัน
นี่แต่คุณผิดตรงไหนเหรอ
รู้ไหมว่าคนร้ายเป็นคนแบบไหน
คนร้ายน่าจะเป็น แฟนคลับประเภทติ่ง ติ่งโหดจะทำทุกอย่าง
เปิดสิ
ให้คนที่หลงใหลพึงพอใจ
เปิด
แล้วก็จะกลายเป็นคนที่พร้อมลงมือทำทุกอย่าง
ฆ่าคนมีโทษหนักนะ
ถ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้ฉุนเฉียว ความรุนแรงจะเพิ่มทวีคูณแอสเพอร์เกอร์ซินโดรมเป็นหนึ่งในโรคออทิสติก ผู้ป่วยมักจะเป็นอัจฉริยะมีปมด้อยเรื่องการเข้าสังคม แต่ผมพบว่าน้องสาวของเขาคือกุญแจสำคัญของชีวิตเขา
พี่ชายฉันเอง เขารู้ว่าคุณวังมีประสบการณ์ที่เลวร้าย ก็แย่พออยู่แล้ว
เพราะคนที่ตายไป ไม่ใช่แค่เพื่อนของวังไห่เฉิง แฟนของทีวายก็ตายด้วย การปกปิดของเขาถึงขั้นช่ำชองแล้วโรคบุคลิกต่อต้านสังคมอยู่ในขั้นที่เรียกว่าอันตราย
ผู้ที่มีบุคลิกต่อต้านสังคมถูกจัดอยู่ในกลุ่มยอดคนไม่มีความรู้สึกเหมือนคนปกติไม่ต้องรู้สึกละอายใจ
ที่คนเป็นคนก็เพราะมีศีลธรรม รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
ถ้าเป็นจิตแพทย์ไม่ใช่ตำรวจให้ทุกคนตายก่อนถึงจะพอใจเหรอ
ขอแค่เปิดโปงเขาฉันยอมทำทุกอย่าง
ด้านหน้าคือสวรรค์ ด้านหลังคือนรก บอกให้ความจริงมันโหดร้ายและสยองขวัญ
ไม่รู้ความจริง ไม่ยอมหยุด